โรงเรียนบ้านเหล่าลัดลาดบำรุง ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่สอง ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายเอกลักษณ์อินกัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เล็งเห็นความสำคัญ ในการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย จึงจัดหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ให้การสนับสนุน ส่งเสริม การจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ มีการเรียนรู้ทางทฤษฎีและภาคปฏิบัติ กำหนดโครงสร้างการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี หนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีชุมนุมดนตรีนาฏศิลป์ เพื่อให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ การจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีในชั้นเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนฝึกปฏิบัติอ่านบทกลอนง่ายๆสั้นๆ ประกอบการตีกรับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้พื้นฐานในเรื่องของจังหวะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ฝึกปฏิบัติการนับอัตราจังหวะของดนตรีไทย จังหวะชิง ในชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ฝึกปฏิบัติตีกลองตระโพน และกลองสองหน้า ในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ฝึกเล่นเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง ขลุ่ยเพียงออ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า การสอนในเรื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ การตีกลองสะบัดชัย โดยวงจะประกอบไปด้วยกลองสะบัดชัย ฆ้อง ฉาบ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนจะได้ฝึกเล่นในแต่ละตำแหน่งแตกต่างกันออกไป ชั้นประถมศึกษาปีที่หก การสอนในเรื่องของดนตรีไทยวงอังกะลุง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ทักษะและสมาธิในการบรรเลง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ฝึกเล่นเครื่องดนตรีประเภทกลองยาว วิธีการบรรเลง รวมถึงการรวมวง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง การสอนในเรื่องของดนตรีไทยพื้นบ้านภาคเหนือ สล้อ ซอซึง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอนในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยในวงปี่พาทย์ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง มีความพร้อมในการส่งเสริมในการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยให้กับนักเรียนทุกคน ทุกระดับชั้น โดยมีเครื่องดนตรีที่มีอยู่จริง และใช้งานได้จริง เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ครูผู้สอน มีความรู้ความสามารถในการสอน ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ผลสัมฤทธิ์ในการเรียนด้านดนตรีไทยของนักเรียน คือนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น มีความรู้ความเข้าใจในทฤษฎีด้านดนตรี มีทักษะด้านดนตรีไทยตามความสนใจและความถนัด สามารถจัดการแสดงทั้งในโรงเรียน และบริการชุมชน สังคม รวมไปถึงการเข้าร่วมประกวดตามโอกาสต่างๆ
เดี๋ยว หน้าเป็นตาของแอนนานะครับเอาไป อ่าถึงด้านนอกก็หลายงานแล้ววันลอยกระทง
นั้นนะครับ หลงผานนะครับ อยู่ตรงนอกนอก หลัง ทางทางนี้นะครับ ทางหน้านะครับไปทางนอกวัด
ส่งผลให้ผู้เรียน สถานศึกษา ได้รับรางวัลทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ จนเป็นผลงานที่ประจักษ์ และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง